สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกลอตโต้ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแอดใหม่ก็จะนำ trick นะคะ เป็นสูตรหลัง10แต้มนะคะ มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ หลังจากที่เคยให้ไว้สูตรหนึ่งแล้วนะคะ หลัง10แต้มมาเราจะรูด1กับ0แต่ว่าเราจะสังเกตเห็นว่า ในช่วงของเลข10แต้มมาเนี่ย1กับ0ไม่เดินก็มีนะคะ ในช่วงระหว่างวัน เพราะว่ามันก็จะมีสูตรอื่นที่จะมาหลัง10แต้มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแอดใหม่จึงจะมีทริคนะคะ หลัง10แต้มมาฝากกับเพื่อนๆอีก1สูตร ซึ่งเวลาจะเล่นเราต้องเช็คสูตรก่อนเล่นทุกครั้งนะคะ ก่อนจะไปชมสูตรและทริคดีๆนะคะคำแนะนำดีๆจากแอดใหม่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆ ที่อาจจะมี ตัวเลขดีๆ มาฝากในระหว่างวันนะคะ มาดูผลของวันนี้นะคะ เย็นวันนี้วันที่ 12 เมษายน 2563 นะคะ ก็ แอดใหม่ได้นั่งดูตัวเลขแล้วก็ได้สังเกตเห็นตัวเลขกลุ่มหนึ่งนะคะ หลังเลข 10 แต้มมาเนี่ยแอดใหม่จะให้ใช้เทคนิคนะคะ เลขชุดทั้งหมด 38 ชุดตรงนะคะ อยู่ที่ทางด้าน ข้างของคลิปนี้นะคะ ก็เลขชุดนี้เราจะใช้ตามหลังชุด 10 แต้มนะคะ อีกสูตรหนึ่งหลังจากที่เราเห็น10 แต้มมาแล้วเราจะตาม1กับ0นะคะ บางครั้ง1กับ0เนี่ยไม่เข้าให้เราลองสังเกตตัวเลข ว่าถ้าหากว่า1กับ0ไม่มา แล้วมีเลขในชุดนี้นะคะ อยู่ที่ เลขหลัง10แต้มในรอบนั้น ซึ่งต้องมาในรอบ3ตัวบนเท่านั้นนะคะ ให้เรารูด38ชุดนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูสถิติของวันนี้นะคะ หลังจากที่แอด ให้คลิกไว้ด้านข้างๆนะคะ ก็คือหลังเลข10แต้มมาเราจะตาม10แต้มนะคะ10แต้มเนี่ยให้นับเบิ้ลที่ตัวเป็นเบิ้ลด้วยนะคะ00กับ55เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเลขชุดเบิ้ลเราก็จะไปตัดเลขชุดนี้ออก หรือถ้าใครพิมพ์ไปแล้วนะคะ เกิน38ชุดก็คือแสดงว่ามันอาจจะเบิ้ลซ้ำกันที่ตรงเบิ้ลเนี่ยนะคะ ก็ให้ไปตัดเลขซ้ำออกนะคะ ใช้ผลของวันนี้นะคะ วันที่12 เมษายน รอบที่2นะคะ6กับ4เนี่ยเป็นเลข10แต้มเราก็ตามเลข10แต้มก็เข้ารอบนี้นะคะ ต่อไป4 6เป็นเลข10แต้มตาม10แต้มพี่น้องเบิ้ลก็เข้ารอบนี้นะคะ ต่อไปรอบนี้นะคะ00เนี่ยตามพี่น้องเบิ้ลแล้วก็10แต้มนะคะ ก็เข้ารอบนี้นะคะ อันนี้ถ้าเราเทสสูตรเนี่ย2รอบเนี่ยรอบนี้เราเล่นเป็นรอบแรกก็เข้านะคะ ให้ตามภายใน3รอบเหมือนกัน ต่อไปก็รอบที่9นี้นะคะ10แต้มคือ8กับ2ตามพี่น้องนะคะ8 2นะคะ10แต้มก็ตามพี่น้องเบิ้ลนะคะ รอบนี้หลุดนะคะ เพราะว่ามาเข้าเบิ้ลในรอบที่19เนี่ย เข้าไปในรอบที่7เลยรอบนี้หลุดนะคะ รอบที่13นะคะรอบที่13นะเป็น10แต้มแบบในชุดทั้ง3ตัวเลยนะคะ217เนี่ยเป็น10แต้มนะคะ ถ้าเราตามพี่น้องเบิ้ลนะคะ แล้วก็10แต้มเนี่ยมันก็เป็นชุดเมื่อกี้เลยมาเข้ารอบที่19นะคะรอบนี้ถือว่าหลุดนะ ต่อไปหลังจากที่เลขมันเข้าในรอบนี้ไปแล้วนะคะ สมมติว่าเราเลิกตามแล้วล่ะมันก็มาเจอ10แต้มอีกนะคะ64เราก็ตามตัวเดิมนะคะ ก็มาเข้าในรอบนี้นะคะซึ่งมันออกเบิ้ล นะเราลงทุนไปที่38บาทแล้วถ้าเราทบตั้งแต่รอบที่เราหลุดนะคะ เราก็จะได้เพิ่มขึ้นแต่ถ้าเราไม่ทบเราก็ต้องตามทุนคืนให้ได้นะคะ ซึ่งหลุดเป็นหนึ่งรอบแล้วนะคะ ต่อไปเราต้องไปดู10แต้มในรอบต่อไปนะคะรอบที่26 19นะคะก็ตาม10แต้มพี่น้องเบิ้ลนะคะ มาเข้าในรอบที่4นะคะ คือถ้าเราเล่น38ชุดเนี่ยแอดบอกแล้วว่าใน 2-3 วันมาเนี่ยมันต้องตามถึงรอบที่4เลยนะคะเพราะฉะนั้นให้เราตามไปถึงรอบที่4ด้วยนะ ยังไม่มี10แต้มมาให้มาในรอบเดียวกันเท่านั้นนะคะ เพราะถ้าหากว่าเราไปดู2รอบติดมันจะมี10แต้มมาเยอะมากนะคะ รอบนี้ก็10แต้มทั้ง3ตัวนะคะตาม10แต้มนะคะ ที่36รอบเดิมนะคะที่ออกผลไปเมื่อกี้นะคะ10แต้มมานะคะเราก็ตาม10แต้มตัวเดิมพี่น้องเบิ้ลนะคะ10แต้มมานะคะอันนี้ก็10แต้มนะคะ10แต้มมาตาม10แต้มพี่น้องเบิ้ลเข้ารอบนี้นะคะ รอบนี้ก็เป็น10แต้มนะคะ10แต้มมาก็ตามพี่น้องเบิ้ล10แต้มก็เข้า ตอนนี้ถึงหน้ารอบปัจจุบันแล้วนะคะ10แต้มยังไม่มีมานะคะ10แต้มยังไม่มีมา เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะ พักรอให้10แต้มเดินแล้วเราค่อยเล่นชุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะสรุปว่ามันหลุดไปอยู่2รอบนะคะก็คือรอบเดียวกันที่มันมา10แต้มต่อเนื่องกัน นะคะแล้วก็ผลไปเข้าในรอบที่7ที่ตอง3นะคะนั่นก็คือเลขหลุดคือถ้ามันหลุด2ครั้งเนี่ยเราต้องรอให้เลขเดิน1ครั้งแล้วเราก็ ค่อยเริ่มเล่นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าตั้งแต่หน้ารอบที่หลุดมาเนี่ยเราก็เล่นมา ตั้งแต่รอบที่หลุดนะคะเราก็เดินเลขเดินต่อเนื่องมาได้อีกอยู่นะคะ5รอบเหมือนกันเนาะ 4-5 รอบเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะนำ กำไรนะคะมาคืนทุนได้เนาะอันนี้ก็เป็นทริคอีกทริคหนึ่งนะคะแอดใหม่ก็ฝากไว้ให้ทุกคนก่อนที่จะเล่นทุกครั้งขอให้เช็คสูตรก่อนนะคะให้สูตรเดินแล้วค่อยเล่น อันนี้คือเราไว้ใช้แล้วก็สังเกตดูว่าถ้า10แต้มมาแล้วเลข0กับ1ไม่มาให้เราใช้ชุดนี้นะคะคือตาม10แต้มเดิมตามเบิ้ลและตามพี่น้องเล่นเฉพาะชุดบนเท่านั้นนะคะถ้าจะเล่นชุดล่างขอให้เราเช็คสูตรก่อน นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้แอดใหม่สงสัยหรือไม่เข้าใจในสูตรไหนนะคะ ถามได้นะคะแอดใหม่ก็จะตอบให้ แต่สำหรับการวางเลขนะคะ ในระหว่างวันแอดใหม่จะวางให้ในช่วงที่แอดใหม่ว่างนะคะ แล้วก็สูตรเดินพอที่จะเล่นได้นะคะ เพราะว่าในระหว่างวันช่วงบ่ายเป็นต้นไปเนี่ยปกติแอดใหม่ก็จะไม่เล่นแอดใหม่จะงดนะคะ แล้วก็จะเล่นเฉพาะในช่วงเช้าแล้วก็ช่วง ค่ำๆนะคะ 2-3 ทุ่มเป็นต้นไป นะคะจนถึงประมาณ 4 ทุ่มนะคะก็พักผ่อนเนาะเพราะนั้นใครที่ทักมาในช่วงนี้แอดใหม่อาจจะไม่ได้ตอบหรือให้คำแนะนำใดๆต้องขอโทษทุกๆคนไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดใหม่ไปก่อนสวัสดีค่ะ